มาเล่นเกม Roblox ใน Pet Simulator กัน ซึ่ง เกมนี้มันก็เป็นเกมที่มีคนเล่นอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไปแอบเล่นมาดูแล้ว มันก็สนุกดี ครับ ผมปลดล็อกด่านสุดท้ายเลยดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมา นี่คือด่านสุดท้ายเดี๋ยวผมปลดล็อกได้นะ เดี๋ยวก็มาเล่นนะฮะ เสียงอาจจะดังนะครับ เพราะว่ามีน้องอยู่ใกล้ๆครับ ซึ่งเล่นได้5 นาทีนะ ก็ต้อง จบไว้แค่5 นาทีเท่านั้นนะเพื่อนนะครับผม จบไว้5 นาทีผมก็ต้องไปทำงานต่อ ผมมีการบ้านด้วยครับ คือมีงาน2 งาน จริงๆไม่ได้2 งานหรอกครับ มี3 งานเลยครับผม คือประมาณสี่อัน ผมไม่รู้เหมือนกันวิชาสุดท้ายเนี่ยเขามาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เจอ เขาไม่ได้ดูออนไลน์ฮะเขาได้แค่ดูคลิป ดูถ้าผมเลยผมทำคลิปเสร็จเนี่ยผมก็จะไปทำการบ้านฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมชื่อดังอยู่นะ นี่คือครั้งแรกเลยที่ผมได้ทำคลิปในนี้ กว่าผมจะได้สมัครหน้าแล้วก็เล่นได้จริงๆมันก็ยาก จริงๆอ่ะผมอ่ะก็โหลดมานะว่า ผมอ่ะ ไม่รู้วิธีสมัครเครื่องนี้ฮะเพราะว่ามีเครื่องอื่น ซึ่งผมอยากทำ YouTube ในเครื่องนั้นมาก แต่ว่า มันไม่มี ผมไม่ได้สมัครเข้า YouTube ครับ ว่าผมไม่รู้วิธีสมัครเพราะว่าผมมาเล่นในเครื่องแม่นะ ผมมาเล่นเครื่องแม่ ผมก็เลยอาจจะไม่สมัครครับ ผมก็ คนเยอะมากเลยครับผม ผมพอที่จะเปิดล็อกกันต่อไปแล้วละ ซึ่งมันที่แบบอีกเครื่องเดียวนะครับผม ไปที่ไกลกว่านี้ฮะปลดล็อกด่านหมดแล้วฮะ ผมปลดล็อกได้มาด่านได้หมดแล้ว เสียงดังนิดนึงฮะเพราะว่ามีน้อง ซึ่งอาจจะเล่นได้เปิดล็อกได้ไม่กี่ด่านนะครับ EP นี้ จะเป็น EP 1นะ ซึ่งผมจะเล่นจนกว่าจะเปิดล็อกทั้งหมดได้แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงดีๆทั้งหมดนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็เล่นมา3 นาทีแล้วครับผม ผมก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องห่วง นี่ฮะอันนี้คือจะเป็นโซนสุดท้ายฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่โซนสุดท้ายของแท้นะ คุณซึ่งผมไม่สามารถเอาเหรียญนี้ปลดล็อกได้ผมจะเป็นเหรียญ โลกหนึ่งเป็นโซนที่2ฮะ เป็นอีกโซนต่อไป คนละโซนฮะเป็นสถานที่ต่อไป ต้องขอปิดคลิปนี้ไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่นี้ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับคลิปนี้